มีอีกดราม่าคุณผู้ชมครับเอาของใครก่อนดีนะฮะ เอาของ คุณทรายไหม นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะ คือมันจะต่อเนื่องกับคนที่เอามาโพสต์คนที่เขาโพสต์ว่าได้ตังค์นู่นนี่นั่นนะครับแล้วไม่อยากได้เอาเงินโชคดีจังเอาจะเอาไปฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่น เห็นไหมคุณผู้ชมครับเอานะฮะ ล่าสุดเกิดประเด็นดราม่ามันมีการเผยแพร่ข้อความในเพจของ พรรคพลังประชารัฐ นะฮะ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาโพสต์ Facebook เลยฮะพรรคพลังประชารัฐเขาบอกว่าพบเห็นใครเกรียนโพสต์สร้างความแตกแยกซ้ำเติมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้เลวร้ายลงไปอีกแคปให้ทันแล้วส่งมาใน inbox ของ เพจพรรคพลังประชารัฐแอดจะช่วยจัดให้อย่างวิบวับวิบวับรับประทานโอ้โหดูใช้คำนี่เขาเปลี่ยนแอดมินคนใหม่แน่เลยเพจพรรคพลังประชารัฐเนี่ยหลังๆเขาดู ดูสู้ซ่านะภาษาเขาดูสู้ซ่าดูแบบ เข้าใจเขียนนะนะครับแอดจะช่วยจัดให้อย่างวิบวับรับประทานส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบและแวะไปหาถึงหน้าบ้านนี่ใหญ่จริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับ นะตรวจสอบแล้วจะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแวะไปหาถึงหน้าบ้านเช่นใครก็ตามที่ไม่ได้รับเงินชดเชย ห้าพัน บาทจริงแต่แกล้งโพสต์ว่าได้รับเพื่อจุดประสงค์สร้างความแตกแยกกระทรวงการคลังจะส่งข้อมูลให้ศูนย์ Fake News ฟ้องดำเนินคดีฐานนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จโทษก็มีทั้งจำคุกและปรับเงินส่วนคนได้รับเงินจริงแต่โพสต์อวดในทำนองได้มาแบบฟลุกๆลงไปงั้นๆชีวิตไม่เดือดร้อนก็จะต้องถูกตรวจสอบย้อนหลังตามความยินยอมที่ระบุไว้ระหว่างการลงทะเบียนและหากพบว่ากรอกข้อมูลเท็จก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จมีโทษทั้งจำคุกและปรับเช่นกันและต้องส่งเงินคืนคลังภายใน เก้าสิบ วันอย่าลืมนะว่าเรายังอยู่ใต้พรกฉุกเฉินโทษนี่เน้นๆนะครับแฮชแท็กเราไม่ทิ้งกันแฮชแท็กเงินชดเชยโควิด สิบเก้า นะครับ เห็นไหม คือพอโพสต์ไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณทรายแกก็แกก็ไม่พอใจ แกก็บอกว่า อันนี้คือเหมือนให้ประชาชนไปล่ากันเองเลยนะ แล้วเอามาโพสต์หน้าเพจ Official ของพรรคอีกแทนที่จะหาวิธีแจกจ่ายเงินให้ทั่วถึงเพราะทุกคนก็ลำบากกันหมดภาษีก็เก็บทุกหัวแต่จ่ายไม่ครบทุกหัวแล้วปั่นให้คนตามล่ารังเกียจหมั่นไส้กันอีกมันใช่เหรอ คุณทรายก็บอกว่าอันนี้ก็เหมือนกับไปยุให้ประชาชนเนี่ยไปล่ากันเอง คือคุณผู้ชมเห็นด้วยกับฝั่งไหนล่ะมันก็พอมีเหตุผลทั้งคู่นะคือเพจพรรคพลังประชารัฐบอกว่าใครก็ตามที่โพสต์มั่วกรอกข้อมูลเท็จโอ้อวดว่ามีเงินไม่จนจริงไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยให้ลูกเพจให้ประชาชนแคปหลักฐานมาเลย ส่งมาให้กับเพจพรรคพลังประชารัฐเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไปตามเยี่ยมถึงหน้าบ้าน เห็นไหมฮะ ไปตามเยี่ยมถึงหน้าบ้าน นะแล้วก็จะมีการดำเนินคดีด้วยคุณทรายก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณโพสต์แบบนี้ได้ยังไงเท่ากับว่าให้ประชาชนไปล่ากันเองนะ ให้คนเขาไปตามจับกันเองคุณมาพูดแบบนี้เหมือนยุแยงตะแคงรั่วหรือเปล่าแทนที่จะช่วยแจกให้กับทุกคนเพราะได้รับผลกระทบทุกคนภาษีก็จ่ายทุกคน โพสต์แบบนี้มันยิ่งสร้างความขัดแย้งเออคุณผู้ชมเห็นด้วยกับฝ่ายไหนละ มันก็มีพอฟังได้ทั้งสองฝั่งนะ เออมันก็พอฟังได้ทั้งสองฝั่ง เห็นไหมฮะนี่ก็เป็นอีกดราม่าหนึ่งที่เกิดขึ้นมาโอ้เลิกทะเลาะกันก่อนเถอะครับผมว่านะทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะครับใครก็ตามแต่นะครับผมว่านาทีนี้เนี่ย อดทนได้หลีกเลี่ยงได้หลบหลีกได้เนี่ยหลบไปก่อน นะยังไม่ต้องทะเลาะยังไม่ต้องตอบโต้กันเนี่ยมาช่วยผมทำเนี่ยนะเนี่ยมาช่วยผมทำเนี่ยคุณทรายก็ดีนะครับเพจพรรคพลังประชารัฐผมก็เห็นเขาโพสต์ไปเยอะใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับ เนี่ยมาช่วยตอบคำถามพี่น้องช่วยผมหน่อยนะครับเนี่ยผมก็ให้ทั้งแคปหน้าจอให้เบอร์ไปละชี้แจง เอส เอ็ม เอส ชี้แจงอาชีพชี้แจงต่างๆไปหมดแล้วนะครับว่าใครเนี่ยนะครับจะได้รับเงินหรือไม่ได้รับเงินบ้างนะครับมาช่วยกันหน่อยนะครับ